สวัสดีค่ะ
ครูบุ๋มค่ะ
ครูแต้มค่ะ
ครูเลค่ะ วันนี้จะมาสอนทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เรื่องการเดินต่อเท้าไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ 1. กระดานเส้นตรง ขั้นตอนที่ 1 วางกระดานเส้นตรงลงที่พื้นนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เด็กๆเดินต่อเท้าไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง โดยให้ปลายเท้าของเราชนกับส้นเท้าอีกข้างหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การเดินเราจะเดินเป็นแนวตรง เดินสลับกันไปเรื่อยๆ ทั้งขวาและซ้าย จนสุดปลายกระดานเส้นตรงนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้หรือเปล่า เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย